ว่าด้วยความน่ารักของพ่อค้าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อรถแห่วิ่งผ่านหน้าร้านค้าไปชมคลิปกันค่ะ
น้องเอ๋ยมาเอามาตอนสาว จะครองโสดความเศร้าให้น่าเอาใจไว้คอยใครเล่า ว่าเดี๋ยวก็แก่เกิดกัน
เรียกได้ว่าลีลาการแดนไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะ ของก็ต้องขายเต้นก็ต้องเต้นสเต็ปดีเลยทีเดียวค่ะ
ลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ